อ๋อยฮัลโหลเย่
สวัสดีครับ
เกือบไม่ได้มาแน่
มาทาง
สีผมไหม
ใช่เสร็จแล้ว
ไม่ ก็ไปทำสีผมมา
ไม่ได้แต่ งหน้าเลย
อ๋อ
เหมือนกัน
ปากนิดหน่อย
เลือกฟิลเตอร์เราก็
เหมือนกัน
อยู่ได้แล้ว
เลิกฟิลเตอร์ก่อน
พี่จู
พี่จูอะไรอ่ะ
เมื่อไหร่พี่จูจะใช้บีด้าบอกให้พี่จูใช้สครับที่หน้า
เฮ้ย ช่วง tie-in เหรอ
พี่
บอก
ให้ไปหยิบเลยไหมว่ามันหมดแล้ว
ฮะอ๋อไม่อันเก่าใช่ไหม2 ปีที่แล้วใช่ไหมมันหมดอายุไปแล้วพี่จู
ไม่ ไม่ใช่อันใหม่อันใหม่อันใหม่แอปสั่งมา
หมายถึงว่าที่ใช้อยู่ทุกวันนี้คือหมดใช้อันหมดอายุอยู่
อันไหนเอาจริงเหรอ
ใช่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 
<laughs> ยาสีผมเราเหมือนกันเลยอะสีผมคู่เหรอ
มี มาแล้วยาแบมจงเจริญแล้ว
ใช่ใช่
ทำตามที่แบบบอก
<laughs>
ยาแบมจงเจริญ
จงเจริญนะคะ
ไม่น้อยใจดิไมกี้
เมื่อคืน เออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะคุณชา
เสื้อสวยนะไม กี้เสื้อตัวนี้หรือเปล่า อะดาอะดา
เอาอีก แล้ว
ใช่เสื้อตัวนี้หรือเปล่านะ
เออเด็กขี้อวดจริงเด้อ
เนี่ย
<laughs> ผมสีเดียวกันใช่ไหม
ใช่สีคู่ไงเดี๋ยวนี้เขาต้องทำสีผมคู่กันแล้วพี่จู
คนบอกมา
ผมก็มีนะสีอ่ะ
เออ <laughs> โอเคสีอะไรอะมองไม่เห็น
เออ ผมก็มี ผมก็สีคู่ได้เหมือนกันนะแป๊บนึง ผมสามารถทำให้เป็นสีคู่ได้
มีคนบอกขวัญเกตมาแล้วไทย ฉัดไทยหลบไปใจร้ายมาก
นี่ เห็น
พี่เชื่อแล้วไหม
คืออะไร
ไหม
อ่ะ
ไหมพี่เชื่อแล้ว
อะไรนะ
พี่ เชื่อแล้วไหม
เชื่อ แล้วเหรออ๋อทุกคนเชื่อแล้ว
<laughs> สงสารนะเดินไป
<laughs>
มัน
ไมกี
เดี๋ยวอีก
ลุงลัง้
คู่ไข่
ไมกี้ ซนมากเลยอะพลังงานเหลือเหรอ
หมาน้อยอ้วน ยังไม่พ
รูอดูขวัญฤทัยอยู่จอแล้วครับ
ดสักคำเลย
มันเหมือนแบบมาช้าแล้วแบบตามเพื่อนไม่ทันอ่ะ
โอ้โห
คือแบบเข้าห้องเรียนทีหลังอ่ะ
มาสายไง
แป๊บเดียว นิดเดียวเอง
มาสายค่ะ
เมื่อกี้ก็มีคนมาสายนอกจากยาก็มีอีกคนนึงเหมือนกันที่มาสาย
ใช่
นัดกันสองทุ่ม
แต่คนนั้นไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่
อืม
อุ้ยแมวร้อง
ผมตั้งตา
มี
รอเลยนะเมื่อกี้ผมนั่งรอตรงเนี้ย
<laughs>
พอมันเด้งปุ๊บผมกดเข้าไปเลยผมก็กลายเป็นคนช้า
จริงเหรอ จริงเหรอ
นี
เอง
ถู
เสียใจ
่
โอเคค่ะ
ถู คุยกับแมว
อืม
วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นในละครเราบ้างนะ
หลายสิ่งหลายอย่าง
อันนี้ ถามเพราะจำไม่
มากมีแค่พูดก็ตื่นเต้นแล้วอะ
ได้ใช่ไหม
ถามว่าจำไม่ได้ใช่ไหม
แมวร้องใหญ่เลยทุกคนช่วยด้วย
ทำไมอะ
ถุงครับ ร้องทำไม
ผม
ชื่ออะไรคะถุง
ดูก่อน
ถุงทอง
อ๋อวันนี้
ครับ ร้องใหญ่เลย
จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น
อันนี้เรามาหาพี่มา
ทุกคนเดี๋ยวอีกไม่เกินสัก5 นาทีเราต้องไปแล้วเนาะไปเปิดทีวีกัน
เออจริง
แล้วเดี๋ยว
ใช่ใช่
จบไลฟ์ไปเจอกันใน Space กับวันนี้ป้าแจ๋วมาค่ะ
ใช่ วันนี้ป้าแจ๋วเขาบอกว่าเขาจะมาสเปซ
ไปคุยกันใน Space ใครใครมาบ้างวันนี้ยกมือขึ้น
เอาละ เอาละ ใครจะมาสเปซบ้างครับยกมือขึ้น
อ้าวไม่มีใครยกเหรอ
เดี๋ยวไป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 คุยกับป้าแจ๋ว
คุณภูกับละออจะมาเมื่อไหร่คะคุณชาด
ไม่เป็นไรใครติดธุระก็ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจได้
เร็วๆนี้ครับ
พี่จูเนียร์ดูง่วงมาก
เร็วๆนี้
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 เพิ่งตื่น
เลย
<laughs> หมายถึงตั้งแต่เช้าอะนะ
อุ้ยตอน
ไม่ใช่โอ้โหไอพี่ออกไปเรียนร้องเพลงมาแล้วแล้วพี่ก็กลับมาพี่ก็นอนต่อ
อ๋อ แฟน
แล้วข่าวอะ
มีต fan meet ใช่ปะ
เร็วๆ นี้
ไรอ่ะ ใช่ใช่ใช่
เรียนร้องเพลงเหรอ
ใช่ครับแบน
อ๋อ มาแฟนมีตอ๋อโอเคค่ะรอฟังค่ะรอฟังค่ะ
ขอบคุณครับ เมื่อกี้น้ำกับพุ่งคืออะไรคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ Hello Hello วันนี้เรามาเชียร์นางงามเบอร์8กันดีกว่า
พี่แป๊ะบอกจูเข้าสเปซด้วยนะวันนี้
เพื่อ
เบอร์เบอร์ <laughs> เบอร์แปดเหรอ
เชียร์
เอาใจช่วยเต็มที่ตมงต้องลงแล้วนะแต่งหน้าตั้ง3-4 ชั่วโมง
เมื่อวานแล้วเหรอคุณฉัดว่าอะไรนะ ถึงว่าล่ะอะไรนะพี่จู
อันไหน
ไมกี้พูดว่าอะไรนะ
อ่ะ
อันไหนอันไหน
ว่าแล้วเชียวว่า
ที่บอกว่าที่รู้แล้วว่าเป็นขวัญหรือไทยอ่ะแล้วพูดว่าถึงว่าล่ะอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อ ว่าแล้วไม่น่าผิดคน
อ๋อ
เอ้ยเบอร์อ๋อ
อ่า ว่าแล้วไม่น่า ผิดคน
ว่าแล้วเออ น่ารักมากดูสามรอบ
มีเขามาแก้ให้ด้วยนะว่าเบอร์เก้าเบอร์เก้าจีเบอร์เก้าจีโอ้โห
พอเบอร์เก้า <laughs>
ยอมให้กันไม่ได้เลย
ไมกี้อะยอมให้กันไม่ได้เลยเนี่ยทุกคนดูเธอ
ยอมให้กันไม่ได้เลย
ทุกคนดูเธอค่ะ
<laughs>
ไปไหมอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มารับเขา20:20ใช่ไหมเพื่อนทุกคนจะได้ไปเปิดทีวีรอ
ใช่ 20:20 แล้วละครจะ
ดูสดกัน
ละครจะมาแล้ว
มาแล้ว อืม
ทุกคนดูเปิดทีวีนะคะ
วันนี้แฮชแท็ก ข่าวไทย EP 5นะคะ
EP 5แล้วมีแฮชแท็กอะไรพ่วงท้ายไหมคะวันนี้
อย่าแบม
จะมีอะไรอยากแบบเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> อยากแบบตลอดกาล
เออแบมตลอดกาล
แล้วก็ตลอดไป โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันใน Space เนาะ
ได้เลยมีแค่เราสองคนแหละเชื่อสิ
มีเบอร์เก้ามงลงไหมรอดูครับ โหพี่ฟิลเตอร์พี่แบบ โอ้โห
อุ้ยพี่โจ จะทำคนอื่นฝันร้ายเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
มีคอมเมนต์มาบอกว่ายัง
ขออนุญาต บัง
แบบหมายถึงยัง
ยังใช่ไหมคะ ยัง
ไม่ไปดูละครกันอีกอ่า
อ๋อยัง <laughs> เปิดทีวีหรือยังทุกคน
เปิดทีวีรอเ
คนบอก
เวลากระเทยอย่
ลยตอนนี้
นางงาม
าเพิ่งไป
ค่ะ
เบอร์10แม่มณี
เวลากระเทยอย่าเพิ่งไป
เลย
ถุงเงินถุงทองถุงทองใช่ไหม
ถุงท องค่ะ
แล้วที่แบบชื่อพารวย
จริงเหรอ
คล้ายๆกันญาติกันอืม
พารวย
แนวสามสี
พารวยกับถุง
พารวย
ทอง
เจอกันเดี๋ยวไว้ต้องแบบเจอกันบ้างสักครั้ง
โอ้ยมีคอมเมนต์บอกว่าถ้าปั่นแท็กยาแบมวันนี้ไอโอได้อะไรคะ พี่แบมจะเต้นเม
อยาก
ลอน
อยากได้เลยค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ง่ายขนาดนั้นเมลอนเป็น challenge ใหญ่มากในชีวิตพี่แบมมันไม่ง่ายขนาดนั้น <laughs> เป็นคนเต้นไม่ได้แบบเต้นให้ตรงจังหวะยังไม่ได้เลยทุกคนอย่าหวังอะไรจากแบมเลย อ๋อวันนี้พี่แบมบอกส่งจูเนียร์ไมกี้แข่งยะแบม
อืม
อ่าเริ่มเลย
ไหวเปล่าสู้ได้เปล่า
ไม่
เฮ้ย
<laughs> เกลียดฟิลเตอร์อะพี่จู
โอ้โห แล้วคุณต้องมีกิมมิคตลอดเวลาเลยเหรอ
ทำไมมีฟิลเตอร์แบบนี้ด้วยอยากได้มั้งอะทำไงดี
เออ
ไม่มีอะไรแต่แบบเนี้ยแหละ
แชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อย
ได้
โอ้ย
เปิดทีวีไว้เผื่อ
มาลาตีวีนฉ่ำแน่
เมื่อวานพี่อ๋อมสวยมากเลยอ่ะชุดเขาสวยสวย
ๆอืม
ใช่สวย
เนาะ ชุดห้องเสื้ออาราดา สั่งตัดมาอย่างดี
พี่จือตลก
หืม
พี่จูไม่ต่นใช่ไหม
ยังนึกืถึงน้ำเมื่อกี้อยู่เลย ไม่ใช่มันคืออีกอันหนึ่งอันที่แบบ
หน้าเล็กๆใช่ไหม
ตาจมูกปากเล็กๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
น่าอันนี้น่ากลัว
ดูแย่มาก
แบบแต่ละอันอะ
แบบ คืออะไรแล้วเราต้องทำตามปะ
เออต้องมาแชร์
มันแชร์ ได้หรอ
อืม
เดี๋ยวให้ลองหา
กับ
ละครสนุกทุกตอนเลยค่ะขอบคุณครับ
คืนนี้ขวัญฤทัยเป็นสภาพนี้นะคะทุกคน
เฮ้ย เหมือน มิงเหรอ
โดนเหรอ
คือโดนแม่ซ้อม
เฮ้ย สภาพของเรือไทย EP นี้
ใช่ครับ โดนแม่ซ้อมแล้วก็เป็นแบบนี้เลยครับทุกคน
สภาพฉัตรเกล้า EP นี้
เอาจริงๆพวกเราก็คือไปเรื่อยๆอะเนาะ
โหดมาก
นี่คือ
ทุกคนเริ่มปั่นได้เลยนะคะเทรนด์ Twit X ตอนนี้เริ่มได้เลย
เริ่มได้เลยครับ
มี
เพราะมันเป็นของที่อยู่มากนะใช่
มีคนบอกว่าทวงคืนเต้นเมลอนให้น้องแบม
ก็คือพี่จูเต้นไงคนเดียว
หมายถึงอะไรคะ ก็ตอนแรกบอกว่าถ้า 300,000พี่จูจะเต้นก่อนพี่จูเต้นอยู่แล้วเมื่อวานแบบพี่จูเต้นบ่อยอยู่แล้ว
อย่าไม่ต้องหรอก
แต่
ใช่ไหม
ว่าพี่แบมเหมือนพูดว่าจะเต้นทั้งหมดทุกคนแล้วก็มี
วันนั้นวันนั้น
production จริงจังไม่ใช่หรอ
500,000ใช่ปะ
ห้าแสน 500,000
ห้าแส น 500,000ก็คืนนี้ไม่แน่เพราะว่าป้าแจ๋วมา
ก็ไม่
ตอนจบสนุกมาก
แน่ใช่
ไม่แน่
ค่ะ
ฮะ ละครยังไม่จบค่ะ
ยัง
นะคะ
ครับ รอก่อนเนาะอีกตั้งหลาย EP นะครับทุกคน
ยังไม่ครึ่งเลยค่ะทุกคน มันจะพีคขึ้นเรื่อยๆนะหลังจากเนี้ย
ถูกต้อง
ละครแบบเข้มข้นขึ้นเรื่อย
วันนี้มีเหตุการณ์สำคัญครับ พลาดไม่ได้
ใช่
พลาดไม่ได้เลยโดยเฉพาะดูสดเพราะว่าถ้าเกิดว่าพลาดการดูสดไปแล้วจะโดน
ๆถ้าไม่ได้เลย
spoil แน่นอน เขาบอกว่าละครจะมาแล้ว
อ่ะปะปะ
มายังมายัง
ปะโอเคปะขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวไปเจอกัน
บายบาย ขอบคุณนะคะทุก
ขอบคุณ
แล้วเดี๋ยวคุยกันใน
คน
มากครับ
space ต่อบ๊ายบาย
ไปกัน
เจอกันในสเปซต่อครับผมหลังละครจบนะครับ
ตกใจมา บายบาย
บ๊ายบาย